นี่คือายละเลิทวันปิ้งนี่ย่ันปิ้งยงที่าลล่ะอ่คูคสาไของต้อนตอนลมังกอนกว่เอาพะโล้ขนาดเลยจเหอสบายดีทุกคนนี่นะคะทุกคนคสซชองนางงาชนียวันนี้เอาก็ยังอยู่สวรรค์คือเก้านะสวัสดีคิดคือเก้าแล้วก็สุดเก้าผง ตูดเป็นเลยเลยจะเกระปิ้น่ะเหรอัี่นเยีนี่ันนน้ำนี่อันนี้เห้ยให้ยใคาเพื่อนหัวเหอน่งเลื่อนหัซิมมาเขางัวอยัางก็ปิ้งปิ้งมาสาวเลื่ปิ้งใครมา้นังเลืองัวหัวบาดโอเคโอเคเลยคือสาล่ายนะเออสาล่ายแล้ว กินให้เว้นไหมพักนั่งเลือดพอซีมา why <What? S 2> แม่กระจัะก,ก็เข้าใจผิดว่ากินหมาแต่ส <laughs> ่วนใหญ่เลาวเพื่อนจะมาเออซีมาคืออ่าคนลาวจะบ่มากินซีม้านะเ,เป็นก<า>็ได้ว่าเป็นวายโยวายโยกันไปเออวายโยคำติดปากมาเลย<อ>ที่จริงกะชอบไปได้กินหมาเนาะเม่ดทะยาน, <laughs> น<อ> <laughs> เนาะไอเบื้องตัวที่มันดิบมันเป็นแบบไหน ป็นสีเขียวแล้วใช่นี่คือพางล้เลศที่ย่างวันปงนี่ที่เราอยว่าผู้บังคับบัญชาอ่าเออเห็ดมันุเอาเฮ็ดเฮ็ดใไเบอร์ก่อนเห็มุเอาเฮ็ดใหะเบอร์ก่อนเออันนี้ไม่ยังใส่บัวบมอันนี้ถ้าละมันกับบแมว่าบัวห้มันไม่มันบัแมงถ้าละมันแห้งไหม ทานมันแห้งโบแม่นทานซดิแม่จะให้มันแห้งมันกรอบจีบเบาทานละมันเขียงอีกเขียงอีกมาบาดเบิ่อนจะนิ่งเดียวได้ปั้นงัวปั้นควายให้ลูกทาเล่นเต่าเพิ่นก็แบบมินิเต่าแบบมินิเปียนเต๋เพิ่นดีไซน์กะฟุ้ยน้อยเออกะฟุ้ยน้อยมาป่าปัดเครื่องอันนี้ก็เสื้ออิตาลีาเล็ก กเแตปิงละเอออ่ะซิมซิมซิมป้าไม่ปิงอยู่สวั์ีเกือว่าข้าว่าใหญ่งได้ใหญ่ใหญ่ใหญ่คนสวัใหญ่ไม่ได้คนสวรรค์มีอะไรใหญ่ใหญ่หอมเนาะหอมใบสาวเลยไม่สาวเลยเอาเบาขั้นเบาอันนั่งเลยเพื่อนว้าวบาบ่มวนนะนี่คือแจยวนะ นั่นบอกอ้าข้างแรกไม่สิวเตดเลยเจียวเพียยมาใส่เบ่งกอนไล้ค่อยสดเนอะไอ้คนบุญยูนี่เจีวยังกาะเจียวเพียมาเจียวสีอิลวกินกับพัน สบายดีอยอยอยคือเจวสีอ <t> <worries> ุ ini, ่นทั่วไปเป็นเซฟมันบอสอ้เนี่ยพวเยอจีบบ้าเขาไม่ยากเลยสดยเลอ้ยวมันมันมันบอไม่รู้ว่ากี่สิทเยบอนี่เขาเก็บได้ลังอมาน เออัของเราเรม่ไมันใหญ่มันมันมีชุ่มมันมันชุ่มมีน้ำตลอดเลยว่ทางอีเลือดเหได้อืมแน่นได้เลยคืออยู่หน้าเงื่อนนะปกติน้ำผลจะเต็มเลยขึ้นมันมันแลบแดงห้ออันนี้แมนน้ำน้ำที่แบบน้ีฉีด้องน้ำว้าวโอ้แซ่บมันว่ขุ่นมันเป็นปุยชีวภาพอุ้ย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 ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยออุ้ยอุ้ยอุ้ยออุ้ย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 ้ยอุ้ย

เป็นข้างแรงไม่คิดเลยพี่เคยกินที่ได้กินแบบนี้คล้ายๆคือชะ่ายนะทุกคนชะลายเล้วครับตะแขกตัวนี้นเรียนแบบแล้วเออตะแขกสีใบเพ็ดก้องถามสูตรแล้วแหละอ้ไตั้ยเขาต้องใส่อย่างนี้อันนี้นะอันนี้แหละอันนี้อันพันสะลายพันสะลายเล้านี่นะอ,อ,อันนี้เออเอ่ามันมียนเป็นนัว น้ำปลาแล้วก็อีทไทยอันหอ้องห้พักให้กูหมูบดนี่บ่แมนบ่ไปบดเอาซื้อน่ะไปซื้อได้คะอ๋อซื้อจีนบดมาเอื้อบจะซื้อแล้วกันบิดาห้องเดี๋ยวมีแต่ซ้ำนี้เนาะเแต่ว่าพี่ๆทางฝั่งไทยอยากแบบนี้กับเห็ดแบบนี้เราเหมือนแต่ว่ารู้สึกว่าม oh, ันมันหอมหอมจิหอมสะไรข้าวเหนียทางฝั่งไทยคือกลิ่นบอแบบนี้ทุกคนแต่ว่ามันเป็นพักนั่งเลิศเลยขึ้นะ เพราะว่าบ่อยากให้มันเฮียไงเขาต้องใส่กระซัมมีใส่จานเขาบ่ใส่จานแล้วโบใส่เนี่ยบันเฮียมันเฮียออกจากจากจากนี่แหละเานมันบดเนี่ยก็ไม่เติบมุกบอเนี่ยคนจริงคขาบเขาโบห่อไอ้กระเทียเนี่ยเขาต้องห่อมีโบใส่จานเนี่ยคันคนเห็นเป็นมุมนเลยเด้ซะมุ่นก็ได้คืออันลูกสีเนี่ยไม่ไม่ได้ก็ได้เฉาะซะว่าเขาต้องแต่ว่าเขาต้องใส่กระเพาะอีกเพราะว่า มันให้หอมเอาขั้นาห้อรมั็ส้อรมนบ่มันนะครัต้องลองก็คือเขาจะเพาะยังใช่ก็ได้วบามันสีกินแบบมาแบบใหอเริ่มใส่ใจอันนี้เป็นผเน่ารก็ินเขินป็นอาหารกินหรือว่าเป็นของแก้มกับแก้มกับแก้มแก้มมาแซ่บเห อันนี้น้ำมันหอมในน้ำเกลกระเทมน้ำกระบอกเพชรเจ้าของเพื่อนเจ้าของเงินเพื่อนแบบชูโมเกงใจกูนิมกูใหญ่ก็คุยกเทียมกระบอกเพชรดูกรยมัน้องแซมมนหอม้วมี่หอมหอมหอมอาชิมสิหอมบะหอมบะหอมบะอาอ๋ออมบะอิมบะออะบอกออจุดทูแวออเห็นบ่สั่นร มันจริงที่ข้าวเได้นะนี่ๆๆไอ้ดาวขอคำคมเลยของคมแลยเอาต้องคิดไปๆเลยไปๆนั่งโต๊ะก่อเอาไมจ้ะยันสองเซ้าเบิ่อไหมสามนิงเก็บไว้ปัดหยอกผูสาวหะน้ เนาะฮันดีเห็นบบกเห็นบอกเลยขาวเละเจ้าภาพกางเสื้อขาวเนาะฮู้ได้พานาเป็นคนีไม่ไวเเจ้าภาพแก่ือกเอาอะไรเลยแ้บอาได้าขอคำคมเดี๋ยวค่อแรกผแล้กกับอาหารประเภที่อยู่ชือว่าค่อยมกได้กัอาหารอะไวแบบแปลกแปละแปลกเนาเปลกเหตแปลมันชว่าะเือออย่างวะ มันจะคือแบบพ่อไปกินอยู่แค่อมาลีหครับสเต็กสเต็กสเต็กห่อสเต็กห่อ่าอาสเต็กอีนี่ะไสเต็กปกติเขาจะบรสุก่อนหนยแล้วมันจะนุ่มๆเหมือนกนอ๋ออที่สุดจะพิเหนึ่งจะเนสเต็กเลยเียบริสุทักในหมาน้องกินได้งอเพาวาเลย่ะซุกะดอาหกลงไฟด อะไรม่ใเบ่งตัวไม่ไม่นะได้หเำโคลนลมหเนี่ยอพีเี่นี่นี่เจ้าพับตัวจีเอพีเดอพีเดอนมาจากหลวงพ่บางอันนี้จะเป็นทหารหลงพ่บาง่าล้ใครใครแพนใครเพนตัวนี้เขาจะเปลี่ยนสลจืดตัวนี้ กินได้ไได้ไหกินมกินได้วได้่าได้มันซีบอ่มันจะเนียแมอากแบบดีเป็เลยก็ได้อ่าเรามึงลองกินลอนี่ไดังซีเลยจริงไอ้คนซีบอกไอ้แลนั่งบอกเคยกินเดยกก็ให้ไอ้ลองกอนอ้ลกินไอกินแล้วเคกินแล้วอ๋อจะให้ไอพีทลองเนาะบอกไอเกินแล้วดกิน้สิงห์อย่างนี้เอาดิถ้มงกินไปไอบอกเคยกินมั้ง

ปลายอันนี้เขาจะเอาไปปิ้งก้อนจนกินเลยทุกคนแต่ว่ากินดิบก็ได้แต่ว่ามันสีเงาหน่อยนี่เแ๊ปี้สุกแล้วก็มันใหมไม่ผมนะแมันมันจะผมมันมันฉิดพวกว่ามันไหมยำอะไรนะเออมันมันมีป้าอ๋อแบบมันฉบดขึ้นแบบที่ว่ามันเป็นไฟนะมันจะมีแต่แบบคอนขึ้นแบบแล้วก็ลงเหลืองไปคอนต้องปิ้งกันเลยปิ้งครับอาว เพาะต้องต้องปรุงคานุญาตขันอย่างคานุญาตมันแซ่บบ่แม่นแล้วจ้ะไม่มีสาระอะไรเลยอย่างก็บรนะอย่างก็อ่าพริกที่ว่าเผ็ดนะพริกที่ว่าเออเห็นว่าคอมคอมพริกที่ว่าเด็ดนะแต่ยังยังไม่เด็ดเท่าสาวผมทองนะพี่ไม่เด็กค่ะพี่เอเมนพริกที่ว่าเด็ดไม่เด็ดเออพริกที่ว่าเผ็ดไม่เด็ดเท่าพี่อย่าไปอายเขาอย่าชุบเอาด้วยเอาไปเลย กิบอกอนทบอทอดบบทอดบันั่นหเปิงน้ำมันกินดิบเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดเออมานี่ทีเด้อเอาเชือกทางาบอันมงาใส่เลยอาเมีนจะเป็นอะไรตอนสมัยเขาอยู่หลวงพ่อหวางเขาก็มีแต่เอาแบบยำเลยยำเลยเลยสมัยเป็นราบเท่าแมนบอไอ้ดำแมนแมน อีกเลยขอภายในความพาดแต่งนะเพราะว่าเขาถ่ายกลางคืนมันมืดเ้าต้องได้บ่นตลอดต้องได้ผิดที่บอกตลอดเดี๋ยวว่ามันซีไม่ ไม่เหงาเยเด้ออกบัวกเทียมเออตะแห้งเนาะไมมีเมีเคี่ยงเลยมีเคื่องเขาจะฟ้องไม่ได้อย่างชุกแล้วนี่ชุกแล้วคนชุกแล้วคนนึงคือใหม่เอ้ยุกได้หนึ่งสีมันจะเปลี่ยนิด้หนึ่งนางบ่ชุกนางบ่อไรอายแม่เอ้ยแม่ทำก๊อบแม่บ่อปีกจบดี ฝีมันก็ไหมหน่อยอเบาได้เาไห้องีไหมอ่าจอนิดจองใจนี่ยแล้วนอกักรอบกอบใหนึ่งอยากินไัมเิดเปิดเปิดเดยากาลาล่ะดูว่าคือซาลยาคีไรนะวาอันนี้มันเป็นของต้อน ก็ลงพ้าหวานกินมันคือสารายเลยกินไพนำออพะโล้ขนาดเลยใช่่ะเห็นป่าวบอกเลยดังเลยว่ะแค่คลิปนีหฮอนร้านยู่ิมาทาสวรรค์ใหม่คือดี่คือดิบล้านสิล้านกษตดประทากษตสิบล้านันๆั เออมาแท้กัน,านฮาวเซนค่ะทุกคนก็ถือว่าแซ่บนะกี่ไกนะ่น้ำอันนี้ไข่แพงกี่ไข่กี่ไก่กี่ไข่ที่ไอ้เขาเรียกมันหกอันนะ้ำนะมันผสมกันแล้วแน่หลายเลยมันจะมาเจอจุดเหมือนกัน่ะทุกคนสำหรับคนนีนีนางต้องขอจบเพียงเท่านี้ทุกคนขอตัวให้อายผู้ช่างซันโตจะขึ้นอย่างนี้แหละหิวมาแล้วทุกคนนะผู้สระบสสุดสละอลอัน ห่ออันสาวเลิศนีก่กะแซ่บหลายเนาะไพ่เพนก็นเป็นของจ้อนจากหลวงพระบางโอเคสำหรับคืนนี้ต้องขอจบเพียงเท่านี้ไม่บายแล้วเฮนน์ <laughs> ถ้าใครมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจนางเด้อเพื่อเป็นคลิปเธอเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปนะ,ะทุกคนโอเคบ๊ายบายบ๊ายบาย,ย,าายว่า,าก็เป็นครั้งแรกที่พวกเรามาถ่ายคลิปสวัสดิ์ครั้งแรกเลยคานว่ามันมันมันจะมีสูงอาจจะว้าวบุริยอาจจะเอาเป็นทีมงานใหญ่เลยมาได้ สองคนติดงานใหญ่จังนึบาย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 บาายบายก่อนทีมงานใหญ่หจาจ้างรถเมย์มาสองคนจะว่าจ้างรถเมย์มาอาคจะมาลหลายหคนโมกเกวก็ได้แต่ว่ขี่รถเมย์